รู้จักไข้นอนกรนหมอโอ๊คแนะวิธีเช็คน้องอลินป่วยหนัก เชื้อแรงระบาดในเด็ก ทำเอาพี่ๆแฟนคลับพากันเป็นห่วงหน้ากันดูหลังได้ทราบข่าวเกี่ยวกับอาการป่วยอันเนื่องมาจากเชื้อไวรัสเชื้อไข้นอนกรนหรืออะเดโนไวรัสของน้องอลินลูกสาวฝาแฝดของคุณพ่อคุณแม่คนบันเทิงโอปอปานิสราและหมอโอ๊คสมิธอารยสกุลผ่านโพสต์ล่าสุดบนอินสตาแกรม OAKSMITH ซึ่งเนื้อหาของโพสต์ดังกล่าวนอกจากจะเป็นการอัปเดตความคืบหน้าด้านการรักษาและสุขภาพโดยรวมของน้องอลินพร้อมกับแนบภาพถ่ายหนูน้อยในชุดคนไข้ที่ต้องนอนพักฟื้นร่างกายภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของทีมแพทย์และพยาบาลแล้ว หมอโอ๊คสมิธก็ยังได้ถือโอกาสนี้แชร์ประสบการณ์ตรงจากมุมของคนเป็นพ่อเพื่อเป็นความรู้ให้กับผู้ปกครองท่านอื่นๆได้นำใช้สังเกตอาการหากบุตรหลานมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไข้นอนกรนหรืออะเดโนไวรัสรวมถึงแนะนำวิธีป้องกันเบื้องต้น พี่ลินป่วยติดเชื้อไข้นอนกรนหรืออะเดโน ไวรัส ช่วงนี้ระบาดเยอะมากๆและเชื้อแรงมากจริงๆครับเด็กๆมีไข้สูงยาวนาน 5-7 วันได้เลย โรคนี้ติดได้ทั้งทางเดินหายใจและการกินเกิดอาการได้ทั้งไข้ไอเจ็บคอและมีลักษณะเฉพาะอีกอย่างคือต่อมอะดีนอยด์จะบวมทำให้นอนกรนหายใจติดขัดช่วงนี้เตือนเด็กๆล้างมือบ่อยๆรักษาความสะอาดนะครับขอบคุณพี่ๆพยาบาลและพี่ผู้ช่วยที่แซมทิวชด้วยนะครับทุกท่านมีทักษะดูแลเด็กๆที่ดีมากจริงๆครับ